สวัสดีครับ วันนี้ ก็กลับมารีวิวของเย้จะได้ถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้ว ห่างหายไปนาน หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายไอ้นี่
การรีวิวของ
ไม่ได้ถ่ายเล่นเกมสักที ไม่เป็นไรมารีวิวของอีกรอบหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวเราจะแกะเจ้าโฟมตัวนี้กัน
จากที่หายไปนานกับการรีวิวของ
ซึ่งโฟมมันใหญ่มากมันใหญ่ขึ้นไปถึงข้างบนนั้นเลย
ฮ่า
บนหลังคานู้นเลย แกะ เสียงอะไรอ่ะ
แกะ
ตลกตลกอย่ามายุ่งโอ้จะกินเอา
แล้วขอแกะนะ
ก็เรื่องเฮียอยากแล้ว โอ้เฮียแกะ
นะ
คิดได้เลย อันตรายนะครับ
อย่าเอาไปเรียนแบบเด็ดขาด สำหรับเด็กที่
มันจะเก็บด้วยนะ
ไปคนเดียว
บ้าไปแล้วสองอัตรา บ้าไปจริงๆสองอัตรา
วู้ ว้าวว้าว
หิมะ
หิมะชัดๆ This is a หิมะ Let it go
เฮ้ย
Let it go เอาติด
เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้ ต้อง
เดี๋ยววันนี้ก็ติดมากกว่า เฮ้ย
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ ปล่อยมันไปอย่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปล่อยมันไปอย่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเครีบเปิดกันดีกว่า
ไป
อันนี้เจ้าไอรอน อะไรนะ
แพทริออต
พระเทีย ไอดอล เป็นตำรวจไม่ขอแกะเอาให้ดูรอบๆกล่องก่อนไหม มาเวลอเวนเจอร์นะ นี่อิงแลนด์ใช่ไหมกล้องมองไม่เห็นอีกโอ้ย <laughs> ต้องยกลงมา
Endgame
Endgame
อ่ะตัด
โอเคตัดตรงนี้ นะคะไม่มีอะไรนะนะคะก็ว่างเปล่า ลืมดึง เด็กๆห้ามทำนะครับ ผมไม่เด็กเพราะผมเด็ก หัวฉัน ไม่ได้เก็บข้างบนเลย
อะไร
ต้องยืนแบบนี้เลยทุกคน ขาฉัน โห ขาสั่นสวยแล้ว สั่นเสื้อฉันดีๆเลยกางเกงนี่ไม่ดีเลย ขา โอเคเฮ้ย บอกไปว่ามีแผ่น
ไม่เป็นไรลูก
เปิดออกมาจะมีแผ่นที่อยู่ข้างบน แล้วเปิดจากทางด้านบน ทุนดืดน นี่ทุกคนดูดิ มันมีแต่ความว่างเปล่าไม่หรอกนี่ไง ของจริงอยู่นี่ ตัวละครทำไมเป็นแบบนี้ทุกคนดูดิ ทำไมตัวละครมันเป็นแบบนี้ ดูดิ อ๋อพี่ด้าน ด้านหลังนี้ก็คือวิธีบอกอันตรายอะไรยังไงด้านข้างก็เป็นโฟมที่เราเปิดอ่ะอันข้างนี้ก็เขียนว่าไอรอนแมนชื่อมันเป็นโลโก้นั่นด้านหน้าก็เห็นตัวละคร ด้านบนก็ ดูยากดูทางกล้องนี่แหละ นี่บอกชื่อด้วยเรื่องล่างนี่คืออะไร เอาอเวนเจอร์มาเวลด้วย
น้ำหมอแกะซองนะ
เราจะแกะซองกันนะบัตร นี้
เอาฟิลเตอร์มาใส่
โอ้จิบ
อะไรอะไรคืออะไร ต้องรอลุ้นเอา
เดี๋ยวนะ
ลุ้นเอานะ
ที่ไปเลย
ไม่บอก
ระหว่างรอก็
ลุ้นไปลุ้นไปเรื่อยๆตาตาดา
ดึงเลย เย
ตาดาดาดาตาดาตาดาดา
้
อ่ะ
ผิดอัน
ตาตาดาดา
โฟมอีกแล้วครับกล่องก็เรียบๆอ่ะเรียบๆอ่ะเรียบๆ
สวยไหม
ฮะสวย
กล่องสวยไหมลูก
ใช่ครับสวยครับอันนี้เป็นเพื่อนของไอรอนแมน ใช่ชุดล่าสุดก็สีน้ำเงินชุดสุดท้าย เปิดด้านนี้นะเปิดให้ดู
น่ะนี่เอา
มาแล้วโอ้ย
ลงหน่อยลง
นี่ ชื่อของมันอีกรอบหนึ่ง ใช่ชื่อของมันอีกรอบหนึ่ง เราต้องเปิดออกมาเฮ้ย เขาเอาลง เปิดฝา โอ้ ว้าว
ต้องตกนะ
แล้วก็ มีด้านล่างด้วยเอ๊ะตัวละชั้นสองโผล่ นี่โฟมนะ ออกไป โอ้อันนี้มันก้อนอะไรเนี่ย พีทลิดดิเช่นอะไรไม่รู้ไอ้อ่ะขี้เกียจอ่ะ อันนี้เป็นก้อนสักอย่างไม่รู้นะ
เพิ่งเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอามา
โอ้มีหน้าโอ้นี่ได้เห็นหน้าเพื่อน
มาอีกตัวมา
นี่คนนี้คุ้นๆคนไทย
อีกตัวมา
อุ้ยอย่างเท่เลย เตะหนัก
ไหวไหมถือไหวไหม
ไหวอยู่แต่หนัก หนักนะโอ้แต่ตัวใหญ่มากเลย น่าจะตัวใหญ่กว่าไอรอนแมนอีกแล้วเนี่ย ไม่ทางตัวใหญ่กว่าโอ้นี่มือขยับไปได้นะแต่มือเป็นยางขยับได้อยู่นิดหน่อย แต่ขยับไปเยอะเดี๋ยวอาจจะหัก เหมือนกันเลยอ้าวอันนี้นิ้วนี้ขยับได้นิ้วขยับได้
เดี๋ยวค่อยทีละอันเดียวลูกเอาออกมาก่อนนะ
นิ้วขยับได้ ทุกคน โอเคเรียบร้อยแล้ว ดูอะไรก่อนดีดูคนก่อนดีกว่าอยากดูคน เหมือนหุ่นในทาฟอร์เมอร์อะ เหมือนมากเลยเดี๋ยวเอาโฟมออกก่อนดิ เฮ้ยอย่าล้มอย่าล้มเพื่อนมันจะเป็นไมเคิลแจ็คสันตอนนี้ไม่ได้ ไมเคิลแจ็คสันถูกแล้ว แกะออก อุ้ยหล่นหล่น หายไปไหนแล้วอ๋อ นี่ เฮ้ย มีผู้ช่วยคอยอยู่ ไม่มีผู้ช่วยหรอก แต่ เปิดยาก โอเค กลับมาแล้ว
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวค่อยก็ได้เอาเรื่องนั้นก่อนเดี๋ยวปากแกะให้
เราจะแกะ โอเค
ของมันลูก
ต่ออันนี้คือหัวของเขานะ เราต้องให้กล้อง สวัสดีเจ้ามนุษย์ ข้าคือเพื่อนของไอรอนแมน ต่อไปนี้คือที่ใส่คอน่าจะประมาณเนี้ย เนี่ยเหมือนน่าจะถอดแบบถอดออกมา มั้ง ต่อไปก็มือ
เอาไว้ใส่เป็นปลอกคอให้ลูก
เนาะก็ใส่เป็นปลอกคอ
ลองเดี๋ยวเอาหัวใส่เข้าไปเลย
เนี่ย ที่ใส่ไปแล้วลองใส่ไป
เออมันเป็นปลอกคอไหม
ใช่ อันนี้คือมือนะอันนี้นิ้วขยับไม่ได้แต่ งอนิดหนึ่งได้ เป็นมือแบบปล่อยพลัง
สวยไหมออน
จิ้ว
ฮะ
สวยไหม
สวยดีนะ
ต่อไปก็มือขยับได้
จากเต็ม
นี่มือขยับได้
20 เต็ม10ให้20ให้10เอง
ไปนะ
เต็ม10 ให้10
ช่วงนี้มันมีไม้ถูพื้นเยอะ เราก็ต้องให้มันเข้ากับไม้ถูพื้นหน่อย ครับ
ม็อบ อันนั้นมันม็อบที่มีประท้วงอิน
เดี๋ยวเราต้อง
คนละม็อบ
ไปไฮสวัสดี สวัสดี มีสองข้างนะ ไม่ได้มีข้างเดียว โอเค ต่อไปก็ส่วนตัว แต่เราระหว่างเรา
เอาของขาทำก่อนนะเนี่ย
อ่ะเราชั้นสองก่อน รอตัวนาน นี่คือกระดาษคู่มือสักอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยอ่าน นี่เปิดจากทางด้านหลัง นี่เหลือระวังอย่าฉีกนะ นี่มีสกอตเทปติดอยู่นะ นี่ เพื่อความปลอดภัยระดับต่ำ เฮ้ย สูงสูง แผ่นอะไรเนี่ย
สูงเพียงแค่หนึ่ง
ว้าว นี่ เยอะเลย ภาษาคนเขียนจังเลย
เขาปริ้นเอาเอง ปริ้นเอา
ก็พิมพ์ไหมล่ะ ดิเยอะเลย
ปริ้นแต่ไม่ได้เขียน
เยอะแยะ ตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้เป็นคู่มือนี่ว่า โอ้ยต้องใส่ถ่าน
มือบอกเลยมั้ง
วิธีการต่อนู่นต่อนี่
พูดกับเขาเลยพูดเขา
หมุนอะไรได้บ้างโอ้โหเยอะแยะเลยอ่ะ เขาก็บอกด้วยว่าแขนเนี่ยสามารถขยับ360องศาส่วนไหนขยับได้บ้าง ส่วนไหนต่อได้ส่วนไหนอันตรายอย่าไปจับนะอย่างเงี้ย
เอาให้ผู้ชมดูสิลูก
พี่ ขาไม่พอ เห็นไหมครับเขาสอนว่าขยับขาขยับได้เท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะครับเนี่ย นี่อันนี้คือส่วนอุปกรณ์ที่เขาต่อให้ต่อนะแต่เขาบอกระวังโดนตกลงพื้นนะตกลงใส่เท้าตัวเองเนี่ยเจ็บ บอกระวังตกลงใส่พื้นเพราะมันหนักมากก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ไม่ ไอเนี่ยอันนี้คืออะไรนะ วิธีใส่หัวถอดหัววิธีส่วนใส่ฐาน เยอะเลย ต่อไปก็หน้าต่อไป ก็ให้ดูระหว่างรอตัวนะ
นี่
นี่คืออุปกรณ์วิธีการต่อ
ของเรียกพวกนี้ได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูคู่มือต่อเดี๋ยวค่อย ไม่
มันก็เป็นช่วง
อุปกรณ์แล้วเปิดกันเลย ระหว่างรอตัวคือนานมาก แกะได้แหละแค่เวอร์ ได้แหละ โอเคเรามาดูส่วนแรกก่อนที่เปิดมาจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่มันไม่ปิดอะไรเลย นี่คือปืนโอ้โหจะยิงแก เดี๋ยวยิง ใครยิงเนี่ยอ๋อนี่ไม่ใส่หลัง ใส่ไงเนี่ย ด้านไหนอะ ปืน นี่เป็นกระเป๋าเหมือนเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย เปิดดูเหมือนจะเปิดได้แต่เปิดไม่ได้ มั้งนะ ก็ไม่แน่ใจมากอะไรใช้ดูก็ได้ โดนเล่น อันนี้น่าจะเป็นส่วนต่อสักอย่าง เนี่ยทุกคนดิ
เอาออกมาเลี้ยงไว้
เดี๋ยวเรียงก่อนนะ
ไม่อยากจริงๆ
โอเค จะไปเรียงแป๊บ โอเคแบบนี้นะ ได้ละ
โอ้ฐานใหญ่นะ
โอ้ฐานใหญ่มาก ตัวก็ใหญ่ ฐานก็ใหญ่ เจ๋งเหลือเกิน
ป๊าไม่ควร
ว้าว นี่เป็นว่าเป็นแบบนี้ เย้ได้โลแล้วเว้ยไม่ใช่ แค่ซึ้ง ตายมันทะลุกัน นี่นะครับฐานของมันคือเราต้องวางแบบนี้นะแบบนี้เหมือนว่ามันโดนทิ่มอยู่ อะไร อย่าเล่นดิ นี่เขามีฐานกับที่ใส่ให้ด้วยนี่
ยกมือขึ้นนี่คือเจ้าหน้าที่โจร
นี่ ฮะ นี่คือเจ้าหน้าที่โจรคือตัวอะไรใครจะไม่รู้จัก
เดี๋ยวนะนี่ ไม่ใช่การปล้นนี่คือการขอยืม
อ๋อนี่มีที่ใส่ตรงนี้นะเป็นเสาอะเอาไว้ต่อ นั่นอะ
เฮ้ย
แล้วก็นี่
ไม่จะเรียน
ส่วนต่อของตัวแล้วก็มีเสาให้ใส่ด้วยอีกแล้ว เอกแล
เดี๋ยว้ลองมาต่อดูนะว่าเป็นยังไง
ว ใช่
ว้าวเลย
เดี๋ยวค่อยวาร์ปแป๊บนึงขอดูของก่อนให้เขาดูของตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตัวค่อยมาตอนวาร์ปเลยละกันเดี๋ยวเราต้องใช้พลัง เดี๋ยวเราต้องให้โดเรมอนมาช่วย เพราะว่าเรารู้สึกว่าโดเรมอนเขาไม่ค่อยมาช่วยเราเลย นี่เป็นเหมือนเป็นปืนยิงอ่ะดูดิ มี missile อยู่ข้างใน ใช่ปืนเนี้ยจะทำให้เรามองไม่เห็นเลย missile
มัน
ไม่เข้าใจเลยเหรอ
ก็เหมือน กับทรายเข้าตาอย่างนี้ เหมือนกับทรายเข้า
missile เนี่ยมองไม่เห็นเลย
มันก็เหมือนทรายเข้าตาก็แสบตา
missile missile อ๋อนี่ปืนเนี้ยทำไมปืนเยอะจังเลยอ่ะ ดูสิ
มันก็ปืน
เฮ้ยอย่าเพิ่งหยิบไปเล่นเฮ้ อันนี้ก็ส่วนต่อมั้งเนี่ย มามืดลง ทำไมมืดลง เหมือนจะมีบางอย่างบุกบ้านเรามา เดี๋ยวต้องรีบต่อตัวนี้เพื่อที่จะเขาจะได้ช่วยพวกเรา
โดนยิงบ้านเราแล้วเนี่ย
จะยิงแล้วนะ
โดนยิงไฟว่าเรา
ให้ราคาคนนี้บ้างคอมเมนต์ด้วย
ไฟแตกแล้ว อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เสา ใช่เลยอันนี้เป็นปืนอีกแล้ว แล้วก็ที่ต่อ แล้วก็ปืน หุ้ย แม่เหล็กเพิ่งรู้ อ๋อนี่แม่เหล็กเอาไว้ต่อ ทั้งสองอันเข้าด้วยกัน ก็มันกดไม่ลง ดิทุกคน กดไม่ได้อ่ะอ๋อ บังคับด้านด้วย ด้านนี้ไม่ได้ต้องหมุนด้านหนึ่ง แบบนี้นะทุกคน ทำไมมันคนละด้านกัน ไม่
มาเดี๋ยวต่อแล้วเดี๋ยวให้ดู
โอเค เดี๋ยวไปต่อกันวับก่อน อย่าเพิ่งไหลสิ โอเค เดี๋ยววับก่อน มือไม่ถึงแป๊บ โอ้โหไอ้ด้วยมันสูงมาก มันสูงมาก เป็นไปได้ยังไง ทุกคน ตามันสีแดงด้วยอ่ะ ตามันแดง ตามันส้มๆหน่อยแดงๆดูมือสิปล่อยพลังแล้วจะยิงเราแล้วเนี่ย มันพร้อมยิงเราตลอดเวลามีปืนข้างบนด้วย
หมุนหน่อยหมุนหน่อย
มองเห็นไหม ดูข้างๆหน่อย ตึนตึน
คล้องออกมาหน่อย
โอ้โห นี่ เหมือนโดนเลย นี่อันนี้ปืนนะโอ้โหต่อ ปืนของจริงมากนี่ มองอะไร ดู นี่ก็อันตราย มันจะมีคำว่า danger เนี่ย danger คงไม่เห็นหรอก แต่ว่าอันตราย นี่อย่างเท่เลย มีอุปกรณ์เหลือด้วย น่าจะมีสองแบบนะ
นี่แบบใส่ชุดกล่องเลยลูก
ใช่มันหัวด้วย มีหนึ่งแบบก็คือ ถอดหัว จะไปแบบถอดหัวไหม
เอาแค่นี้แหละ
พอละ ไป จบคลิปเหรอ
ให้คะแนนบ้างสิว่าเป็นไงตัวนี้สวยไหม
ไม่รีบ ตัวนี้ก็ ประมาณ8คะแนนละกัน
เอาให้10
อินให้8เพราะว่ามันหนัก แล้วอุปกรณ์มันเยอะ แล้วมันก็ต่อยาก แล้วมันก็ใหญ่ ใช่ แล้ว คือของเหลือนี่เยอะมากเลย
ลองมาเทียบกับตัวธรรมดาดูไหม
โอเค น่าใหญ่กว่าแน่นอน แต่คือเกาะอะไรพวกนี้เยอะมาก มา เรามาทดลองกับ คุณลีออนเวอร์ชัน2ลีออนเวอร์ชันใหม่ของเรากัน
เวอร์ชั่นผิวขาวกว่า
ไม่ลีออนเวอร์ชันคนหน้าจีนๆหน่อย อันนี้ของผมเลย เห็นไหมบอกแล้วเตี้ยกว่าแล้วอยู่บนฐานด้วยเนี่ยเห็นไหมเท่ากันเลย เตี้ยกว่านิดหน่อย รองเท้าของตัวนี้ยาวกว่านี่สั้นรองเท้าสั้น
ไม่แก่กินนมมาเยอะเท่าไหร่เลย
เห็นไหม เอ้ยมันบังมันต้องเท่ากัน เท้าอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เท่าๆกันนะ
สูงกว่าตัวนี้สูงกว่านิดหน่อย
นิดนึง แต่ตัวนี้มันอ้าขานะ ถ้ามันยืนตรงๆก็อาจจะสูงกว่าเยอะหน่อยลองดูเนี่ย
นี่เรียบร้อยฮะเยอะเลยอะนี่แค่หัวไหล่เอง ชิ้นส่วนมันใหญ่รองเท้ามันอะ
ต้องลองเทียบกับแบกิวแล้วแหละ
รองเท้ามันยาวมากอะแบ็คกิวไหนลองแบ็คกิวดิ แบ็คกิวทุกคนรู้จักอะ
แบกรู แบกรูแบกรู
จะยิงเลย
แบกรู
แบ็คกิวเรา
แบกิว
เตี้ยกว่าอยู่ดีเตี้ยกว่าลีออนเวอร์ชัน 2อีก
เฮ้ย ต้องอันนี้ละตัวนี้
ไม่ได้เอ้ยมีตัวเสริมครับ แต่ห้ามเอา
ตัวเพื่อนรักของร้อน
มันไม่ได้สักตัวแหละออน
ตัวเพื่อนรัก ตัวเพื่อนรักของข้า
ไม่ต้องไป
ต้องลองดูก่อนแหละ ไป ลองเทียบกัน
ไม่ต้องเห็นไหม เท่ากันเลยอันนี้มากางขาออกแล้วไงแต่ตรงๆนี่สูงกว่าอยู่ดีเนี่ย
ลองตรงๆก่อนตรงๆ
สูงกว่าตั้งเยอะ ลองดู
นี่ตัวแบบคนสูงนะตัวออนนี่ตัวสูงออนเนี่ยมือบัง
โอเค
โอ้โห
นี่ขนาดนี้ตัวสูงแล้วนะ
เวอร์ชันแบบสูงอะนะ ตัวเสริมเนี่ย
ก็ยังสูงไม่เท่า อ่ะ
โอ้
จี เอาล่ะจบคลิปเลย
จบคลิปเลย
ชอบไหมให้กี่คะแนนตัวนี้
ก็บอกไปแล้วไง 8ออนให้10
ออน
10
มีอะไรเตือนผู้ชมไหมถ้าเล่นตัวนี้ต้องเล่นยังไง
ต้องประมาณ
โอ
ต้องให้ผู้ใหญ่ถือให้แหละ
้ ไม่ถ้าจะเล่นเนี่ยต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆด้วยเพราะมันดูอันตราย
หรือ
แล้วจะทำอะไรต้องบอกผู้ปกครองเช่นอยากถอดส่วนนี้มาใส่ส่วนนี้ให้ผู้ปกครองทำให้
เพราะมันวุ่นวายแล้วชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเยอะ
ใช่
แล้วก็ค่อนข้างหนัก
แล้วมันหนักด้วย
ตกมาใส่เท้าทีนึง
มันหนักถ้าเด็กๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า
ใช่ที่คู่มือบอกนะ 500 ล้านปี
13 ปี หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเอเลี่ยนมั้ง ก็
ออกไปเลยชัดอัพ
บ๊ายบาย
คือต้องให้พ่อแม่ถือให้แหละ
โอเคใครที
ขอบคุณครับ
่
บายลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ชอบคลิปนี้ อย่าเพิ่ง
กด Subscribe
มันต้องมาจบ
มั้ง
ช่องฉัน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดคลิปใหม่เลย
บายจบคลิป ไอมี intro
โอ้ยอยากเปิดคลิปใหม่โอ้ย
จบก็จบเลย แป๊บ
ครับ
บาย
ไป
ปิว